Hallo und herzlich willkommen zurück zu Germany and Napa สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอใหม่ของเยอรมันกับนภานะคะ ในวิดีโอนี้แก้มจะพาทุกๆคนไปดูการใช้ Konjunktiv zwei เขาคืออะไรและใช้แบบไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ อันดับแรกเราจะมาเห็นคำว่า Indikativ และ Konjunktiv zwei นะคะ Indikativ ก็คือสิ่งที่เป็นจริง เช่น Ich habe ein Auto ฉันมีรถคันหนึ่ง Indikativ จะใช้เมื่อณเวลานั้นณจุดนั้นนะคะ เขาเป็นจริง จะเป็นในอดีต จะเป็นในอนาคต หรือว่าจะเป็นในปัจจุบันนะคะ จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆ หรือว่าจะเกิดขึ้นจริงๆ หรือเกิดขึ้นไปแล้วจริงๆนะคะ ในรูปแบบของ Konjunktiv เราจะใช้เขาเมื่อมันอาจจะเป็นไปได้ เป็นความฝันหรือว่าเป็นสิ่งที่เราปรารถนาแต่ว่าไม่เป็นจริงนะคะ เช่น Ich würde gern ein Auto haben ฉันอยากจะมีรถคันหนึ่ง หรือประโยคนี้สามารถเปลี่ยนไปเป็น Ich hätte gern ein Auto ได้นะคะ Konjunktiv zwei จะใช้เมื่อเรากำลังฝันอยู่ เรากำลังมีความปรารถนาอยู่ หรือว่าเรากำลังอยากจะให้เขาเป็นไปตามที่เราฝัน แต่ว่ามันอาจจะเป็นไปไม่ได้ หรือว่าอาจจะเป็นไปได้ แต่ว่ายังใช้เวลาอีกค่อนข้างนานเพื่อที่จะเป็นจริงนะคะ เราสามารถใช้ Konjunktiv zwei เพื่อขอร้องอย่างสุภาพนะคะ เช่น Ich hätte gern noch eine Cola ฉันขอรับโค้กอีกแก้วหนึ่ง หรือ Könntest du mir bitte die Tür aufmachen เธอสามารถที่จะเปิดประตูให้ฉันได้ไหม นอกจากนี้เราสามารถใช้ Konjunktiv zwei เพื่อไปพูดถึงการเสนอหรือการแนะนำนะคะ เช่น Wir könnten morgen ins Kino gehen เราสามารถที่จะไปโรงหนังกันได้พรุ่งนี้ หรือ Du solltest jetzt deine Hausaufgaben machen เธอควรที่จะทำการบ้านของเธอณตอนนี้นะ เมื่อเรามีความฝันหรือความปรารถนาใดๆ เราก็จะใช้เขาในรูปแบบของ Konjunktiv zwei เช่นกันนะคะ เช่น Ich hätte gern ein Auto ฉันอยากจะมีรถคันหนึ่ง แต่ณตอนนี้ฉันอาจจะไม่มีเงินที่จะไปซื้อ หรือว่าเวลายังไม่ได้ถูกต้องนะคะ แต่ว่าฉันอยากมีรถคันหนึ่ง แต่ณตอนนี้มันยังเป็นไปไม่ได้ หรือ Ich würde gern nach Thailand fliegen ฉันอยากจะบินกลับเมืองไทย แต่ว่าณตอนนี้ยังเป็นไปไม่ได้ อีก สองสาม เดือนข้างหน้าอาจจะเป็นไปได้นะคะ แต่ณเวลานี้เรายังแค่ฝันได้หรือว่าปรารถนาไว้อยู่นะคะ นอกจากนี้เราจะใช้ Konjunktiv zwei เมื่อมาพูดถึงความฝันหรือความปรารถนาที่มันไม่เป็นจริงนะคะ เช่น Ach, wenn ich doch nicht so dick wäre. โอ้ถ้าฉันไม่อ้วนขนาดนี้ หรือ Ach, wenn ich doch keinen Alkohol getrunken hätte. โอ้ถ้าฉันไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์มา คือจะเป็นสิ่งที่เราอยากจะให้เปลี่ยนไป แต่ว่าเราทำผิดมาจากในอดีตนะคะ เราก็จะฝันกลับไปนะคะว่าในช่วงอดีตเนี่ย ฉันไม่น่าที่จะกินเยอะขนาดนี้เลย ถ้าเกิดฉันไม่ได้กินเยอะขนาดนี้วันนี้ฉันก็จะไม่อ้วน ฉันก็สามารถจะใส่บิกินี่ได้สวยงาม หรือถ้าเกิดว่าฉันไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์มา ฉันก็อาจจะไม่ได้เกิดอุบัติเหตุนะคะ คือเรากำลังฝันอยู่ว่าเมื่อสิ่งสิ่งนั้นไม่ได้เกิดขึ้น หรือว่าเมื่อเขาไม่ได้เป็นไปแบบนั้นในอดีต ทุกวันนี้หรือว่าณตอนนี้มันก็จะเปลี่ยนไปอีกอย่างหนึ่ง มันก็จะไม่เป็นแบบนี้นะคะ ในการใช้แบบนี้ส่วนใหญ่เราจะเติมคำว่า bloß nur และ doch เข้าไปนะคะ การใช้ Konjunktiv ในรูปแบบสุดท้ายก็คือการใช้แบบภาวะหรือว่าฐานะที่ไม่เป็นจริงนะคะ เช่น Wenn ich reich wäre, würde ich ein großes Haus bauen. ถ้าฉันรวยฉันก็จะสร้างบ้านหลังใหญ่ แต่ว่าฐานะของเราณตอนนี้เราไม่ได้รวยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่สามารถที่จะสร้างบ้านหลังใหญ่ได้ หรือ Wenn ich mehr gelernt hätte, hätte ich die Prüfung bestanden. ถ้าฉันเรียนมากกว่านี้ ฉันก็จะสอบผ่านนะคะ แต่ว่าฉันไม่ได้เรียนมา และภาวะณตอนนี้ก็คือฉันไม่ได้สอบผ่านนะคะ การใช้แบบนี้ส่วนใหญ่เราจะเริ่มประโยคของเราด้วย wenn นะคะ ถ้า ถ้าฉันไม่อ้วนแบบนี้ ฉันก็สามารถใส่บิกินี่ออกไปอวดหุ่นได้ ถ้าฉันทำการบ้านมา ฉันก็จะไม่โดนคุณครูดุนะคะ ทุกอย่างจะขึ้นอยู่กับคำว่าถ้า ต่อมาเรามาดูการสร้าง Konjunktiv zwei กันเลยนะคะ ตรงนี้แก้มแอบสอดคำว่า Indikativ เข้ามาให้อีกนะคะ เพื่อจะมาทวนกันอีกสักหน่อยหนึ่งนะคะว่า Indikativ คืออะไรและใช้แบบไหน การสร้าง Indikativ ก็คือการเอา Wortstamm มารวมตัวกับตัวลงท้ายของแต่ละบุคคลนะคะ การสร้าง Konjunktiv ก็คือการที่เราเอา würden มาบวกกับ Infinitiv Infinitiv ก็คือคำกริยาดั้งเดิมของเรานั่นเองนะคะ ในการสร้าง Konjunktiv zwei คำว่า würden เป็นคำที่สำคัญที่สุดนะคะ ต่อมาเรามาดูการผันคำว่า würden กันเลยนะคะ เมื่อเราผัน würden ก็จะออกมาเป็น ich würde du würdest er sie es würde wir würden ihr würdet sie sie würden และก็ต่อด้วย infinitiv นะคะ ตรงนี้เราจะผัน würden ตามประธานในประโยคของเรา และลงท้ายด้วย infinitiv คำกริยาดั้งเดิม ประโยคตัวอย่างของเรา Ich würde gern ein Auto kaufen. ฉันอยากจะซื้อรถคันหนึ่ง เห็นไหมคะ ในประโยคนี้แก้มผัน würde ตามประธานนั่นก็คือ ich และลงท้ายด้วย kaufen ที่แปลว่าซื้อนะคะ นอกจากนี้เราจะต้องมีจุดระวังนิดนึงนะคะ เราจะมาดูการใช้คำว่า wäre และ hätte กันนะคะ ประโยคตัวอย่างของเราตัวนี้ก็คือ Ich würde gern ein Auto haben. ฉันอยากจะมีรถคันหนึ่ง เมื่อเราเห็น würden กับ haben เราจะรวมตัวเขามาเป็น hätte นี่ก็คือการไปมาของคำว่า hätte นั่นเองนะคะ นักเรียนส่วนใหญ่จะงงว่า wäre และ hätte มาจากไหน ก็คือการใช้ในรูปแบบของ Konjunktiv zwei นั่นเองนะคะ เมื่อเราอยากจะมีอะไรสักอย่างหนึ่ง เราจะใช้คำว่า hätte ประโยคที่ถูกต้องของเราก็จะออกมาเป็น Ich hätte gern ein Auto. ฉันอยากจะมีรถคันหนึ่ง นอกจากนี้นะคะ เราจะมีคำว่า würde และ sein ประโยคตัวอย่างของเราก็คือ Ich würde gern eine Prinzessin sein. ฉันอยากจะเป็นเจ้าหญิงคนหนึ่ง ตรงนี้นะคะ เมื่อเราเห็นคำว่า würden และ sein เราจะมารวมตัวเขาเป็น wäre ประโยคที่ถูกต้องของเราก็คือ Ich wäre gern eine Prinzessin. ฉันอยากจะเป็นเจ้าหญิงคนหนึ่งนะคะ เรามาดูการผัน wäre กับ hätte กันเลยนะคะคำว่า wäre ก็มาจากคำว่า sein นั่นเอง และคำว่า hätte ก็มาจากคำว่า haben นั่นเองนะคะ sein ในรูปแบบของ Konjunktiv zwei ก็จะเป็น ich wäre du wärst หรือ wärest ส่วนใหญ่เราจะได้ยินคำว่า wärst ในชีวิตประจำวันนะคะ Er sie es wäre wir wären ihr wäret หรือ ihr wärt sie sie wären Haben. Ich hätte, du hättest, er, sie, es hätte, wir hätten, ihr hättet, sie, sie hätten. เราจะผันตัวเหล่านี้ตามประธานของเรานะคะ นอกจากนี้เราสามารถใช้ Modalverben มาใช้ในรูปแบบของ Konjunktiv zwei ได้เลยนะคะ Modalverben ก็คือคำกริยาช่วยของเรานั่นเอง เราจะสร้างประโยคเหล่านี้โดยที่เราจะใช้ Modalverben ในรูปแบบของ Konjunktiv zwei มารวมกับ Infinitiv คำกริยาดั้งเดิมนั่นเองนะคะ ประโยคตัวอย่างของเราก็คือ Ich müsste jetzt meine Hausaufgaben machen. ฉันจำเป็นที่จะต้องทำการบ้านของฉันณตอนนี้ ส่วนใหญ่เราจะต่อประโยคด้วย wenn แต่หรือว่าถ้า ประโยคตัวอย่างตัวที่สองของเรา Ich könnte beim Marathon mitlaufen, wenn ฉันสามารถที่จะวิ่งมาราธอนได้ด้วย แต่หรือถ้า ก็ต่อประโยคของเราไปเลยนะคะ ถ้าไม่ใช้ก็ได้นะคะ ตัด wenn ออกไปก็ได้และจบประโยคด้วย infinitive ของเรา สุดท้ายเรามาดูการวาง Modalverben ในรูปแบบของ Konjunktiv กันเลยนะคะ Können. Ich könnte, du könntest, er, sie, es könnte, wir könnten, ihr könntet, sie, sie könnten. Wollen. Ich wollte, du wolltest, er, sie, es wollte, wir wollten, ihr wolltet, sie, sie wollten. Müssen. Ich müsste, du müsstest, er, sie, es müsste, wir müssten, ihr müsstet, sie, sie müssten. Dürfen. Ich dürfte, du dürftest, er, sie, es dürfte, wir dürften, ihr dürftet, sie, sie dürften. Sollen. Ich sollte, du solltest, er, sie, es sollte, wir sollten, ihr solltet, sie, sie sollten.
และนี่ก็คือการใช้ Konjunktiv zwei ในภาษาเยอรมันนั่นเองนะคะ ระวังคำว่า wäre และ hätte ไว้ด้วยนะคะ และเมื่อไปสอบ D T Z B หนึ่ง แก้มแนะนำให้ใช้ Konjunktiv zwei เมื่อเรา plan กับเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าตรงนี้จะอยู่ในความสมมุติในความปรารถนาในความฝันนะคะ เพราะฉะนั้นลองใช้ทุกอย่างในรูปแบบของ Konjunktiv zwei ดูนะคะ คะแนนของเราพุ่งขึ้นแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้แก้มก็ขอลาไปก่อนนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ก็อย่าลืมกด subscribe ให้แก้มด้วยนะคะ และก็ฝากคอร์สใหม่ของแก้มด้วยนะคะ บ๊ายบาย Tschüss bis bald.